ถ้าคุณตอบไม่ได้ ถ้าคุณไม่รู้คุณตอบไม่ได้ในวันนี้ นั่นแหละมันก็คือเหตุผลที่ทำให้คุณยังไม่สำเร็จ แล้วคุณก็เรียกร้องความสำเร็จว่าเมื่อไหร่ฉันจะเทรดสำเร็จสักที เมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จ เมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จ เมื่อไหร่จะสำเร็จ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าไอ้สามสิ่งเนี่ยที่ทำให้คุณสำเร็จเนี่ยคุณทำอะไร สามสิ่งที่เทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำกันเขาทำอะไรกันบ้าง ข้อแรกคือวินัย ใครๆก็รู้ว่าต้องมีวินัยอ่ะ แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่วินัยแค่คำเดียวค่ะ มันมีวินัยกับอะไรบ้าง ฝึกฝน มีวินัยกับการ ทำตามแผน มีวินัยกับการ Money Management หรือว่าการบริหารพอร์ต วินัยอ่ะคุณมีหรือเปล่า คุณทำได้ไหม ฝึกฝนทำตามแผนแล้วก็ เอ็ม เอ็ม ซะ การฝึกฝนก็ต้องแยกเข้าไปอีกค่ะว่าฝึกฝนเรื่องอะไร เวลาเราฝึกฝนนะคะมันฝึกฝนเยอะมาก โห ฉันต้องฝึกฝนทั้งเทคนิคการเทรด ฉันต้องฝึกฝนทั้งการบริหารอารมณ์ ฉันต้องฝึกฝนทั้งแบบโห อ๋อ การบริหารพอร์ต ฝึกฝนทุกอย่างเลย อะไรก็เป็นแต่เรื่องของการฝึกฝนทั้งนั้นเลย ถ้ามันเยอะเนี่ย พอคุณบอกกับสมองคุณว่าฉันจะจริงจังกับการฝึกฝนตัวเองละ ฉันตั้งเป้าแล้วว่าฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ มันเปรียบเสมือนกับว่าตอนเนี้ยเต้ยคือเจ้านายคุณอะ แล้วถือแฟ้มกองเท่านี้ แล้วหอบแฟ้มมาวางต่อหน้าคุณ นี่คืองานของคุณ ทำให้หมด ส่งทุกอย่างมา ถ้าทำได้หมดเนี่ย คุณจะได้รับโบนัส หนึ่งร้อยล้าน สมองคุณมันจะแบงแล้ว สมองคือแบบ ทำอะไรวะเนี่ย โห แบบแฟ้ม แฟ้มกองท่วมหัวเลยอะแต่ถ้าทำเสร็จอะ ได้ร้อยล้านเลยนะเว้ย สมองคือแบงก์ก่อนแล้ว มันไม่ได้ มันไม่จูนร้อยล้านแล้ว ตอนนี้มันจูนแค่ว่า อีแฟ้มที่มันกองท่วมหัวกูเนี่ย คืออะไรวะ สมองแม่งช็อกแล้วอะคุณทันปะ อันนี้แค่เรื่องของการฝึกฝนแค่ข้อเดียว ยังไม่รวมแบบเรื่องการแบบฝึกทำตามแผน ยังไม่รวมเรื่องแบบการเรียนรู้ เอ็ม เอ็ม แล้วฝึก เอ็ม เอ็ม ด้วย อันนี้แค่ฝึกฝน pattern เทรด ฝึกฝนนู่นนี่นั่น ฝึกฝนวินัย ฝึกฝนเอการ ทำตามกลยุทธ์ ทำตาม ทำตามแผน คือแบบแม่งสูงมาก สมองแบบ เบลอและ ไม่หลับ และที่สำคัญคือสมองเนี่ยยังกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย กูเหนื่อยรอแล้วอ่ะ สุดท้ายอ่ะ สมองมันชอบอะไรอ่ะ ชอบ ประหยัดพลังงาน มันก็เลยอะไรที่มันเหนื่อยๆอ่ะ มัน ignore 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 อันนี้เหนื่อย กูไม่ทำ ไม่ทำ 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 ธรรมชาติของสมองคือขี้เกียจ พอมันขี้เกียจปุ๊บ มันก็จะเลือกทำสิ่งที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดคืออะไร เปิดกราฟมาเทรดเลย เปิดกราฟมาคือแบบ เปิดกราฟมาก็หาเลยว่าตรงไหน buy ได้ตรงไหน sell ได้ มันก็เลยเป็นคนเทรดสเปะสปะไม่ได้ผ่านการฝึกฝนใดๆมันก็เลยไม่มีวินัย ดังนั้นคุณจะฝึกฝนอะไรบ้างให้คุณโฟกัสสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดแล้วก็เลือกฝึกฝนทีละอย่าง ทำทีละเรื่อง ค่อยๆทำไปยกตัวอย่างเช่น วาดภาพ pattern อะไรที่เป็น pattern หรือเป็นท่าถนัดของเรา ถ้าคุณยังไม่มีคุณก็หาซะคุณก็เรียนซะหรือใครที่เรียนจากเต้ยไปคุณจะรู้แล้วว่า pattern ที่เต้ยสอนคุณเป็น pattern ทำมาหากินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอบ่อย เทรดได้บ่อยพฤติกรรมทองเจอได้ทุกวันเทรดได้ทุกวันใครยังไม่รู้ไปเรียนซะ หรือฝึกฝนเรื่องการบริหารอารมณ์เช่น มาถึงแล้วอะ ปกติเป็นคนแบบ over lot over trade โลภต้องเทรดต้องกดต้องอัดหนัก คุณอาจจะแบบฝึกโดยการที่กราฟมันมาแล้วคุณนั่งทับมือ นั่งดูอย่างเดียวไม่เทรด บริหารอารมณ์ตัวเองให้ยับยั้ง ฝึกในการยับยั้งตนเองฝึกในการยับยั้ง ให้เรา สามารถแบบมองแล้วก็ไม่เทรดก็ได้ ฝึกยับยั้งอารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยเป็นต้นนะก็ลองดูว่าเราอยากจะฝึกเรื่องอะไรต่อมาทำตามแผน มีวินัยในการทำตามแผนก็คือนี่แหละถ้าเราบอกว่าเฮ้ยฉันอะ จะเทรดก็ต่อเมื่อเจอ pattern คิว เอ็ม เท่านั้น ถ้ามันไม่เป็น คิว เอ็ม คุณก็เทรดไม่ได้จริงไหมก็เนี่ยก็ฝึกไปแล้วก็ money management เราก็ต้องรู้ว่าความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยเราเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์บริหารพอร์ตของตัวเองเนี่ยรู้ไหมว่ารับความเสี่ยงได้กี่เปอร์เซ็นต์ บริหารพอร์ตยังไงในการเทรดแต่ละออเดอร์แต่ละไม้ อาร์ อาร์ เนี่ยเท่าไหร่นะคะรู้ไหมว่า risk reward ratio ของเราเนี่ยใช้เท่าไหร่หนึ่งต่อหนึ่งไหมหรือว่าหนึ่งต่อสองไหมหรือว่าเทรดยังไงกลยุทธ์ของเราเนี่ยมัน run ได้ที่ตัวเลขไหน คุณก็ต้องฝึกฝนจากกลยุทธ์ของคุณข้อสองเป้าหมายก็คือเขาเขียนเป้าหมายทุกวัน คุณเชื่อไหมว่าคนที่เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเขาเขียนเป้าหมายทุกวัน ซึ่งการเขียนเป้าหมายทุกวันเนี่ยมันเริ่มมาจากเป้าหมายใหญ่ก่อนนะเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายใหญ่คืออะไร เวลาที่เราตื่นมาทุกวันอะเราต้องรู้ว่าเฮ้ยการที่ฉันมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเป้าหมายของการเป็นเทรดเดอร์คืออะไรมีชีวิตในแบบที่อยากใช้อะ มันเป็นยังไงหรอคุณก็ต้องมีความรู้สึกที่รับรู้เข้าไปถึงในคำว่ามีชีวิตในแบบที่อยากใช้ของคุณให้ชัดแบบที่ได้สอนเมื่อวาน จำได้ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเขียน ทุกวันเลยไอ้คำเนี้ยมีชีวิตในแบบที่อยากใช้เนี่ย แต่ มันไม่ได้เขียนแค่คำนี้ค่ะไอ้คำว่าเขียนเป้าหมายทุกวันคือที่เขียนแบบนี้ค่ะ ขอบคุณอาชีพเทรดเดอร์ ที่ทำให้ฉัน มีชีวิต ในแบบที่อยากใช้แล้ว ในวันนี้ อันนี้แหละค่ะเขาเขียนกันแบบนี้เลย มันเหมือนกับการที่เราแบบเขียนให้จิตใต้สำนึกของเรามันรับรู้ว่า เนี่ย วันเนี้ย ฉันสำเร็จแล้วนะ วันเนี้ย ฉันเป็นแล้วนะ วันเนี้ยฉันได้มาแล้วนะ วันเนี้ยฉันได้ใช้แล้วนะ วันเนี้ยฉันเป็นอยู่นะ ฉันขอบคุณอาชีพนี้นะ ขอบคุณอาชีพเทรดเดอร์ ที่ทำให้ฉันเนี่ย มีชีวิตในแบบที่ ที่อยากใช้แล้วในวันเนี้ย คุณรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นไหม คุณลองคิดดู อย่างที่เต้ถามคุณอะคุณ ถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วอะมันมีอะไรบ้างหรอที่คุณทำ มันไม่ใช่ ต้องรอให้แบบไปถึงวันนั้นก่อนแล้วถึงจะรู้ถึงจะทำ คุณต้องรู้ตั้งแต่วันนี้ คุณต้องทำ ตั้งแต่วันนี้ ใครที่รู้สึกถึง พลังของการพิมพ์คำนี้ คุณรู้สึกสัมผัสถึงคำนี้ได้จริงๆอะถ้าเกิดว่า มันรู้สึกนั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกของคุณอะรับ say yes ใช่ ถูกต้องสิ่งนี้ ถูกต้องสิ่งนี้ใช่ และรับจิตใต้สำนึกคุณตอบสนองกับคำคำนี้ก็คือใจคุณอะหรือความรู้สึกคุณอะมันแบบ มันจะวืบขึ้นมาเลย แล้วหัวใจคุณจะเต้นแรง แต่ถ้ายังไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอะหมายความว่าคำนี้มันยังไม่ใช่ สำหรับคุณ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อะไรที่มันรู้สึกแบบ แม่งโคตรใช่เลยอะเนี่ยแหละ เลยทำให้กูแม่งเลือกที่จะฝึกฝนอาชีพเทรดให้สำเร็จให้ได้ มันคือพลังของการได้รับแล้ว มันเสร็จมันจบแล้ว ดังนั้นเนี่ย ข้อสาม คือ being เนี่ย being ตัวคุณนั่นแหละ เป็นคนที่สำเร็จแล้ว being ตัวเองเป็นเทรดเดอร์ที่สำเร็จแล้ว มันเป็นยังไงหรอ being ตัวเองให้เป็นเทรดเดอร์ที่สำเร็จแล้ว เต้ยเคยแชร์ วันที่ เต้ยยังไม่ได้เป็นเทรดเดอร์ ที่ประสบความสำเร็จพันล้านใช่ปะ แล้ว ตอนนั้นเนี่ยเต้ยก็เรียนกับอาจารย์บัณฑิตแล้ว แล้วก็ถามอาจารย์ อาจารย์ คือตอนนี้เต้ยอะมีเป้าหมาย เป้าหมายของเต้ยคือสองร้อยล้านนะ แล้วก็ ตอนนี้มันยังแบบมันไปไม่ถึงอะมันมาถึงร้อยล้านแล้ว แล้วก็ร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้าน คือเราต้องการจะไปสองร้อยล้านใช่ไหม แล้วอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยง่ายมากเลยสองร้อยล้าน ถ้าจะทำให้ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่กว่าสองร้อยล้าน แล้วไอ้สองร้อยล้านมันจะเป็นทางผ่าน เออว่ะ จริงด้วยเต้ยเลยตั้งเป้าหมายพันล้านอีตอนที่ตั้งพันล้านนะทุกคนรู้ไหมว่า วันที่ได้ตั้งเป้าหมายเป็นเทรดเดอร์พันล้านอะ เรารู้สึกว่า เยอะจัง พันล้าน จะใช้เวลานานไหมพันล้านยากมากเลยแม่ พันล้านเยอะจังเลยแบบโหอะไรไม่รู้แบบคิดเต็มไปหมดเลยจะทำได้ไหมสารพัดความคิดเลยที่คิดว่า เราจะทำไม่ได้อะ เราก็รู้สึกแบบ ถึงความเป็นไม่ได้มากกว่าที่จะเป็นไปได้ในตอนนั้น เราก็เลยแบบเฮ้ยปรึกษากับอาจารย์ว่าตอนนี้รู้สึกแบบนี้อยู่ ทีนี้อาจารย์ก็ถามว่าอ้าวแล้วตอนที่ทำจากล้านขึ้นมาเป็นสิบล้านทำยังไงแล้วตอนที่ทำจากสิบล้านขึ้นมาเป็นร้อยล้านเนี่ยทำยังไง แล้ว ตอนที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยเราทำยังไงที่เราแบบมีร้อยกว่าล้านได้ทำยังไง นี่ก็ตอบไปว่าอ๋อก็ทำแบบนี้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ทำอย่างนี้เลยทำแค่นี้เลย อ่าตอนได้ล้านหนึ่งไปสิบล้านก็ทำแบบนี้ตอนสิบล้านไปร้อยล้านก็ทำอย่างนี้ค่ะ เออว่ะ ถ้างั้นถ้าเต้ยจะไปพันล้านเต้ยก็แค่ทำเหมือนเดิม ก็คืออยู่ดีๆแบบพูดออกมาเองเลยอะว่าเออก็ทำเหมือนเดิมนี่หว่า ใช่ทำเหมือนเดิมเลย นั่นแหละแต่ทีนี้ทำไมเราอยู่ดีๆเราถึงรู้สึกว่าเราจะทำไม่ได้ล่ะในเมื่อเราก็แค่รู้ว่าก็ทำเหมือนเดิมอ่ะก็ความสำเร็จมันทำซ้ำได้เราก็ทำเหมือนเดิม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 แต่ทำไมถึงรู้สึกว่ามันจะทำไม่ได้วะเพราะเรารู้สึกว่าไอ้พันล้านเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวเรา เราไปรู้สึกว่าพันล้านมันยิ่งใหญ่มากใหญ่กว่าตัวเรามันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกตัวเล็กพอเรารู้สึกตัวเล็กเราก็เลยไม่มีพลังหรือไม่มี power พอที่จะสร้างพันล้านได้แต่ถ้าเราตัวใหญ่กว่าพันล้านโดยการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ไอกระบวนการที่จะทำพันล้านได้เนี่ยมันก็ทำแค่นี้เองแล้วแค่พูดไปแล้วว่าเต้ยทำได้ ฉันทำได้พันล้านฉันรู้แล้วว่ากระบวนการคือทำแบบนี้ทำแค่นี้เอง แล้ว อ่ะรู้ว่าทำได้แล้วยังไงต่อคะปกติอะเหมือนเวลาที่คุณเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าคุณเป็นหมอแล้วคุณต้องผ่าตัดคนไข้ คุณจะรู้สึกไม่มั่นใจไหมคะว่าฉันจะผ่าตัดคนไข้คนนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่า คุณก็เป็นอาชีพหมอแต่ว่าคุณเป็นแบบหมอ หมอผ่าตัดโรคใดโรคหนึ่งแล้วกันเป็นหมอเฉพาะทางในโรคนั้น คุณผ่าตัดมา กี่คนแล้วอ่ะนับไม่ถ้วนแล้วอ่ะแล้ววันนี้คุณบอกว่า คุณจะต้องผ่าตัดอีกอ่ะแล้วคุณมาคิดว่าฉันจะทำได้ไหมอ่ะเต้ก็จะถามคุณว่าแล้วคนที่แล้วที่คุณเพิ่งผ่าตัดมาคุณผ่าตัดมายังไงสิบคนแรกในชีวิตคุณคุณผ่าตัดยังไงร้อยคนแรกในชีวิตคุณคุณผ่าตัดยังไงแล้ววันนี้อีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ คุณจะไม่ทำมันเหมือนเดิมหรอมันก็ผ่าตัดเหมือนเดิมใช่ไหมถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเราจะไปรู้สึกว่าฉันจะทำได้ไหม ทำไมถึงคิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ เออกูแค่แค่ทำเหมือนเดิมนี่หว่า ใช่ปะพอคิดได้ก็เออใช่จริงด้วยทำเหมือนเดิมแล้วถ้าเราเป็นหมอ หมอรู้ไหมคะว่าต้องผ่าตัดยังไงรู้อ่ะ ความมั่นใจก็มาแหละก็รู้ว่าทำเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยหมอก็อ่ะรู้ว่าต้องผ่าตัดยังไงต้องดูอะไรก่อนมี checklist ในการผ่าตัดใช่ไหมหมอมี checklist ในการผ่าตัดนะต้อง clean ตัวเองยังไงมีทุกอย่างครบถ้วนทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วอยู่ดีๆจะไปคิดได้ไงว่าแบบคนไข้จะตายหรือเปล่าถ้าทำเหมือนเดิมทุกอย่าง จริงไหมคะดังนั้นเนี่ย ก็ใช้ mindset นี้เลย แล้วก็ being ถ้าเป็นหมอก็คือ being ของการเป็นหมอก็คือมีความมั่นใจในการผ่าตัดทุกๆครั้งอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็มีความมั่นใจในการเทรดทุกๆครั้งโดยที่ใช้กลยุทธ์เหมือนเดิม mindset เดิมเทรดเหมือนเดิมวิชาเดิมทำซ้ำเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะแล้วแค่เราพูดว่าทำได้ ทำได้ทำได้เต้ยก็ปักหมุดว่าพันล้านเนี่ยทำได้สบายมากแล้วก็ being เป็นอะไรคะ being เป็นคนที่มีความสามารถในการเทรดพันล้านได้ คือเนี่ยทุกวันเนี่ยที่ตื่นมาก็คือรู้เลยว่าเนี่ยฉันกำลังเทรดฉันกำลังเทรดพอร์ตพันล้าน ฉันกำลังเทรดพอร์ตพันล้านทุกคนฟังคำพูดที่ได้พูดนะฉันกำลังเทรดพอร์ตพันล้านมันก็คือ ing ใช่ไหมคะ มันก็คืออะไรคะมันก็คือฉันกำลังเทรดพอร์ตพันล้าน มันก็คือ ing มันกำลังเป็นอยู่มันกำลังทำอยู่ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมก็คือเป็นเทรดเดอร์ที่เนี่ยฉันกำลังเทรดพอร์ตพันล้านอยู่นะแล้วก็เนี่ยก็โฟกัสเทรดไปทุกวันทำเหมือนเดิมอะแล้วแน่นอนพอเต้ยแบบ ถึงเป้าหมาย ถึงเป้าหมายคือเป็นเทรดเดอร์พันล้าน เหมือนเดิมค่ะทุกคนเต้ยก็อะไปต่อก็เทรดไปเรื่อยๆ เทรดไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะจนทำให้ปัจจุบันนะตอนนี้ก็คือถ้าคิดเป็นเงินไทยนะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลักหลักหมื่นล้านนะคะขอไม่พูดละกันว่ากี่หมื่นนะคะขอไม่พูดละกันนะคะก็นี่แหละทำเหมือนเดิมเลยนะทำเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้แชร์ให้ทุกคนได้ฟังสำหรับคืนนี้ เช่นเคยนะคะทุกคนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เราเริ่มต้นที่ความสุข นะเมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำผลลัพธ์ก็จะออกมายอดเยี่ยมนะคะรักและสนุกกับการเทรดนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราพบกันนะคะในวันพรุ่งนี้ที่เพจครูเต้ยควีนไมดาสนะคะลงทุนอะไรก็มั่งคั่งและเติบโตค่ะสวัสดีค่ะ